ชายคนนี้มีชื่อว่า Michelangelo Michelangelo โบนารอตตีคนนี้ครับทำงานให้กับหลายองค์กร ไม่ว่าจะเป็นที่ฟลอเรนซ์หรือว่าศาสนาจักรที่โรม ได้รับมอบหมายให้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะชิ้นสำคัญหลายชิ้นเลย และมีผลงานโดดเด่นชิ้นแรกครับ ที่มีชื่อว่า Battle of St. Jude เป็นงานแกะสลักหินอ่อนที่มีการนำเสนอให้เห็นถึงมัดกล้ามออกมาได้อย่างสวยงาม แต่สมัยนั้นลองคิดดูแล้วกันว่าเรายังไม่สามารถเอ็กซเรย์มนุษย์ได้ว่ามีกล้ามเนื้อเท่าไหร่ แต่สามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานเชิงประติมากรรมได้ดังมนุษย์ 100% ไปดูผลงานประติมากรรมกันบ้างครับที่โด่งดังที่สุดคงไม่พ้นรูปปั้นเดวิดเป็นผลงานชิ้นเอก masterpiece เลย แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในสรีระมนุษย์ดูทุกมัดกล้าม ทุกเส้นเอ็น ทุกผิวหนัง แม้กระทั่งแววตา นอกจากประติมากรรมแล้วยังเป็นจิตรกรที่มีฝีมือ และวาดภาพฝาผนังบนโบสถ์ซิสทีน เช่นภาพที่มีชื่อว่า La Creatura di Adamo ในชีวิตช่วงหลังของ Michelangelo ตัวเข้ามาสนใจด้านสถาปัตยกรรม ออกแบบโดมของมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ในกรุงโรม ถือเป็นสถาปัตยกรรมที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งในโลก และสิ่งนี้ยังคงตั้งตระหง่านอยู่บนโลกใบนี้อีก 500 ปีด้วยกัน